พระสงฆ์และกลุ่มอนุรักษ์ป่าภูยูงตำบลนาโศกอำเภอเมืองมุกดาหาร ร่วมกันทำบุญตักบาตรในตอนเช้าเพื่อความเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้าน เพื่อเดินหน้าคัดค้านโครงการกังหันลมผลิตไฟฟ้าขนาด เก้าสิบ เมกะวัตต์ในพื้นที่ หลังกรมป่าไม้อนุญาตบริษัทเอกชนเข้าทำประโยชน์ หรืออยู่อาศัยเพื่อดำเนินโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมนานถึง สามสิบ ปี กิจกรรมบวชป่าภูยูงเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ของชาวบ้าน เพื่อปกป้องผืนป่าซึ่งเป็นแหล่งอาหารตามฤดูกาลและแหล่งต้นน้ำ จึงหวงแหนอนุรักษ์ไว้เป็นมรดกให้ลูกหลาน เพราะการก่อสร้างโครงการกังหันลมผลิตไฟฟ้า เสากังหันลมต้นที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด จะก่อสร้างในพื้นที่ป่าภูยูง ชาวบ้านจึงกังวลว่าผืนป่าที่เคยหาอยู่หากินจะได้รับผลกระทบ
ความอุดมสมบูรณ์ที่นี่มันมันคือชีวิตพี่น้องเนาะมันก็คือวิถีชีวิต ที่นี่เป็นแหล่งอาหารใช่ไหมเป็นแหล่งเห็ดตามฤดูกาลนะครับเป็นเป็นเป็นแหล่งที่พี่น้องเลี้ยงสัตว์นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมีวัดที่นี่ นะครับ แล้วก็ ภูยูงเป็นต้นน้ำห้วยกระลองที่ที่ใช้น้ำประปาสองหมู่บ้านนะฮะอันเนี้ยถ้าเราไม่ไม่ไม่มีป่าตรงนี้นะครับ ก็จะไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะพี่น้องก็เลย มีเจตนารมณ์แน่วแน่ว่าต้องบวชป่ารักษาที่นี่ไว้ให้ได้ จนกว่าจะหมดลมหายใจครับ
เต็มไปด้วยความไม่ชอบมาพากล แอบแฝงด้วยผลประโยชน์ของนายทุนและ
ขณะที่สสจังหวัดมุกดาหารได้ย้ำถึงกระบวนการได้มาของใบอนุญาต อาจไม่ถูกต้องตามระเบียบ และขาดกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมาธิการการที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎร เคยรับเรื่องไว้ตรวจสอบ และเตรียมนำคณะกรรมาธิการลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้ง ว่าการอนุญาตของกรมป่าไม้ขัดต่อระเบียบคณะกรรมาธิการพิจารณาการใช้ประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่
จริงๆผมก็อยากให้ท่านผู้ว่านะครับมาเดินดูว่าป่าเนี่ยมันเสื่อมโทรมจริงหรือเปล่าเพราะว่าเรามาดูเราก็เห็นว่าบริบทข้างหลังเนี่ยต้นไม้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ ในการที่เราดูจากแผนที่ดาวเทียมนะครับเอ่อเราดูลงมาเนี่ยบริเวณต้นที่เจ็ด แปด เก้าเนี่ยแล้วก็สิบเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ ไม่มีทางเป็นไปได้เลยครับจะวัดออกมาเป็นป่าเสื่อมโทรม
กรมป่าไม้อนุญาตให้บริษัทเอกชนเข้าทำประโยชน์ ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดงบางอีแปลงที่หนึ่ง เพื่อดำเนินโครงการไฟฟ้าพลังงานลมเป็นเวลา สามสิบ ปี เหนือที่ สามร้อยแปดสิบสาม ไร่ สามงาน สามสิบแปด ตารางวา ตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ชาวบ้านอ้างว่ากระบวนการยื่นคำขอเพื่อขออนุญาตเข้าทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยภายในเขตป่าสงวนเป็นการออกใบอนุญาตชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ซึ่งการแก้ไขปัญหาระดับจังหวัดอยู่ระหว่างแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนภาครัฐ ตัวแทนชาวบ้านกลุ่มที่คัดค้าน และตัวแทนกลุ่มชาวบ้านที่สนับสนุน เพื่อลงพื้นที่ตรวจสอบป่าร่วมกันอีกครั้ง ยุทธนาอินทศรไทย พี บี เอส รายงาน